เรามาทำโจทย์เรื่องแรงกระจายสามเหลี่ยมกันต่ออีกหน่อยนะ โจทย์บอกว่าจงวาด shear force diagram และ bending moment diagram ของคานด้านล่างนี้ แล้วหาค่าโมเมนต์ดัดสูงสุด จากรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าจุด A เป็น hinge support ใช่ไหม แล้วก็ปลายคานที่จุด B ก็จะเป็น roller support ซึ่งมีโหลดกระจายเนี่ยกระทำแบบนี้ อยู่เนาะอย่างละครึ่งช่วง เดี๋ยวเรามาแปลงแรงกระจายให้กลายเป็น point load ก่อนนะ แปลง point load ก็คือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ก็ได้เท่ากับ 15 กิโลนิวตัน ฝั่งนี้ก็เท่ากันเนาะ 15 กิโลนิวตันเหมือนกัน แบบนี้ แล้วเราก็จะกำหนดให้ตรงกลางคานเนี่ยเป็นจุด C ด้วยนะ ทีนี้เราก็จะมา free body หา reaction ที่จุด A แล้วก็จุด B เหมือนเดิมเนาะ เราก็มาดูที่จุด A นะ ที่จุด A เนี่ยเป็นแบบ hinge support ก็จะมีแรงตามแนวแกน x แล้วก็แกน y แบบนี้ จุด B เป็น roller roller ก็จะรับแรงตามแนวแกน y อย่างเดียวแบบนี้ แล้วก็มาดูระยะกัน ฝั่งนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ 6 เมตรถูกไหมอย่างละ 6 เมตร แล้วแรงกระจายกระทำที่ตรงไหน แรงกระจายเนี่ยก็จะกระทำที่สูงส่วน 3 ใช่ไหมถ้าเรามองตรงนี้เป็นฐาน ฝั่งนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นสูงถูกไหม สูงส่วน 3 หรือก็คือ 6 ส่วน 3 ออกมาได้ 2 แสดงว่าที่เหลือคือ 4 ฝั่งนี้ก็จะสมมาตรกัน 2 กับ 4 ทีนี้เราก็จะมา take moment รอบจุด A เพื่อหาแรง BY กันนะ ซิกมา MA เท่ากับ 0 โดยจะกำหนดให้ทิศทวนเข็มเป็นบวก มีแรงอะไรบ้าง ก็จะมีลบ 15 กิโลนิวตัน ที่ใกล้ๆเนาะ คูณกับระยะ 2 แล้วก็ลบด้วย 15 กิโลนิวตันที่ระยะ 10 จากนั้นก็จะบวกด้วย BY ที่เป็นทวนเข็มอยู่แล้ว คูณกับความยาวคานทั้งหมดก็คือ 12 เมตร จะได้ว่า BY เนี่ยเท่ากับ 15 กิโลนิวตัน เสร็จแล้วเราก็มาซิกมา fy เท่ากับ 0 จะได้ว่า ay บวก by ลบด้วย 15 แล้วก็ลบด้วย 15 อีกที เท่ากับ 0 ไปเลย จะได้ว่า ay ของเราเนี่ยก็เท่ากับ 15 กิโลนิวตันนั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายซิกมา fx เท่ากับ 0 จะได้ว่า ax เป็น 0 ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาตัด free body กันนะ มาดูรูปที่โจทย์ให้นะ จะเห็นว่าเราจะต้องตัดทั้งซ้ายไปขวาและขวาไปซ้ายเลย ยังไงนะหรอ ก็สมมุติว่าถ้าเราต้องการหาช่วงนี้ เราก็ต้องตัดจากซ้ายไปขวาถูกไหม เพื่อให้มันกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ส่วนถ้าเราจะหาช่วง AC เราก็ต้องตัดจากขวาไปซ้าย เพื่อให้มันได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ โอเคนะ เราจะพิจารณาช่วง AC กันนะ โดยช่วง AC เนี่ยเราก็จะตัดจากขวาไปซ้ายเขียนกำกับไว้ขวาไปซ้าย แล้วเราก็จะมาลองวาดรูปจำลองกันนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยคือจุด B ตัดผ่านจุด C มาแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุด A ติดไว้เป็นจุด O ซึ่งจุด O ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดเกิดขึ้น แล้วเราจะให้ความยาวคานของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นระยะ S โดยระยะ S ของเราเนี่ยมันจะต้องเลย C มาแล้ว ถูกไหม แต่ว่ายังไม่ถึงจุด A เนี่ยมาดู ก็คือเราตัดอย่างนี้ถูกไหม แสดงว่า S ของเราเนี่ยมันต้องยาวกว่า C แต่ยังไม่ถึง A แสดงว่ามันก็ต้องมากกว่า 6 หน่วย แต่น้อยกว่า 12 หน่วย แบบนี้ ต่อไปมาดูที่จุด B จุด B ก็จะมี reaction ที่จุด B ใช่ไหมก็คือ BY แบบนี้ แล้วระหว่าง C กับ B ระหว่าง C กับ B ก็จะมีแรงกระจายสามเหลี่ยมที่เราแปลงเป็น point load แล้วกระทำอยู่ เราก็ใช้ 15 กิโลนิวตันได้เลย เพราะว่ามันกระจายเต็มช่วงเนาะ 5 กิโลนิวตัน ตรงนี้ก็จะเป็น 2 เมตร 4 เมตร ทีนี้ล่ะ เรามาดูช่วงนี้กัน ก็คือช่วง AC นั่นแหละ หรือก็คือ CO ก็ได้ เราตัดผ่านช่วงนี้เนี่ย แรงกระจายของเรา มันยังไม่เต็มช่วงถูกไหม ถ้าเต็มช่วงเนี่ยก็คือมันจะเต็มที่ระยะ 6 เมตร ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น 5 กิโลนิวตันต่อเมตร แต่ว่าตรงนี้ของเราอ่ะ มันคือเท่าไหร่ มันคือ s ลบ6เนาะ ตรงเนี้ย s ลบ6ถามว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ล่ะ เราก็จะจินตนาการตรงจุด C เนี่ยให้เป็นจุด00เหมือนเดิมเดี๋ยวลองสร้างกราฟขึ้นมาก่อน ให้แกนตั้งเนี่ยเป็น W แกนนอนเป็น S เราจะได้ว่าจุดเนี้ยคือจุด C ใช่ไหม จุดเริ่มต้นของมันจุด00ก็คือแรงกระจายของเราเส้นตรงเส้นเนี้ย มันพุ่งออกจาก C แสดงว่าเราก็จะมองเป็นอย่างนี้ พุ่งจาก C ที่ความยาว 6 เมตรนะ แรงเราจะเป็น 5 กิโลนิวตันแบบนี้ แล้วเราอยากรู้ว่าถ้าตรงเนี้ยเป็น s ลบ6บ้างล่ะ จะเป็นแรงเท่าไหร่ เราก็ทำเหมือนเดิมนะ ใช้ความรู้เรื่องสมการเส้นตรงทำเหมือนเดิม จาก y เท่ากับ mx บวก c แสดงว่า w ของเราก็เท่ากับ m คูณ s บวก c เหมือนกัน แทนจุดผ่านที่เป็นจุด c ลงไปก็คือแทน 0 0 จะได้ว่า 0 เท่ากับ m คูณ 0 บวก c c ของเราเลยเท่ากับ 0 เราก็จะได้รูปของสมการเส้นตรงเป็น w เท่ากับ m คูณ s จากนั้นเราก็แทนจุดผ่านอีกจุดลงไป ก็คือจุดนี้ไง จุดนี้คือจุดที่ s เป็น 6 w เป็น 5 เราก็จะแทน 6 กับ 5 ลงไป จะได้ว่า 5 เนี่ยเท่ากับ m คูณ 6 กับโลของเราเนี่ยก็คือ5ส่วน6นั่นเอง เอาไปแทนในสมการเส้นตรงของเรา ก็จะได้ว่า w เท่ากับ5ส่วน6 s เอาละเราก็จะไปแปลง point load เราเลย จินตนาการนะ เป็นอย่างนี้ ใช่ไหม สมการตรงนี้ของเราคือ W เท่ากับ5ส่วน 6S เราอยากได้ระยะตรงนี้ที่ไฮไลท์ไว้ เราต้องแทน s เป็น s ลบ6ถูกไหม แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมันก็คือ W เท่ากับ5ส่วน6วงเล็บ s ลบ6แบบนี้ เราก็มาแปลงเป็น point load ได้แล้ว ก็จากเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณฐานก็คือ5ส่วน6 s ลบ6คูณกับสูงก็คือ s ลบ6อีกที เราก็จะได้แรง point load ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ5ส่วน12คูณกับ s ลบ6ทั้งหมดยกกำลัง2ทีนี้เราก็ซิกมา fy เท่ากับ0ได้เลย จะได้ว่า v ลบ5ส่วน12คูณกับ s ลบ6ยกกำลัง2ลบ15กิโลนิวตันแล้วก็บวกด้วย by เนี่ยเท่ากับ0ก็ลบ15แล้วก็บวก by เนี่ย by ก็คือ15กิโลนิวตันถูกไหมมันก็ตัดกัน เพราะฉะนั้นแรงเฉือนเราก็จะมีค่าเท่ากับ5ส่วน12คูณกับ s ลบ6ยกกำลัง2แต่ว่าเราต้องแปลงตัวแปร s ให้เป็นตัวแปร x ก่อน เราก็มาดูรูปของเรานะ คานของเราเนี่ยมันยาว12ถูกไหม เวลาเราตัดจากซ้ายไปขวา เราให้เป็นตัวแปร x ไปแล้ว ต่อมาเราตัดจากขวาไปซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปร x เราก็จะได้ว่า x บวก s เนี่ยเท่ากับ12แปลง s ให้อยู่ในรูป x ก็จะได้เป็น s เท่ากับ12ลบ x เราก็เอาไปแทนค่า จาก s เท่ากับ12ลบ x เราก็จะได้ว่าแรงเฉือนของเรามีค่าเท่ากับ5ส่วน12คูณกับ6ลบ x กำลัง2ต่อไปหาโมเมนต์ดัด ก็ซิกมา mo เท่ากับ0กำหนดให้ทิศตามเข็มเป็นบวกเนาะ ก็ถ้าไล่จากซ้ายไปขวาก็จะมีโมเมนต์ดัดที่เราจะหาเนาะสีส้มเป็นทิศตามเข็มอยู่แล้วก็เป็นบวก แล้วก็บวกด้วยแรงสามเหลี่ยมของเราอันนี้ก็เป็น5ส่วน12คูณกับ s ลบ6ยกกำลัง2อันนี้คือแรงนะ ต่อไปหาระยะตั้งฉาก ระยะตั้งฉากของมันก็คือส่วนนี้ถูกไหม ส่วนนี้คืออะไร ถ้าเรามองตรงนี้เนี่ยเป็นสูง ตรงนี้เป็นฐาน มันก็จะพุ่งออกมาจากฐานก็คือสูงส่วน3ถูกไหม แล้วก็เอาไปใส่เลย ระยะตั้งฉากก็คือ s ลบ6หาร3จากนั้นก็มี15กิโลนิวตันอันนี้ ทิศตามเข็มก็เป็นบวก15กิโลนิวตัน ระยะเท่าไหร่ล่ะ ระยะก็คือ s ลบ6แล้วก็บวกอีก4ก็คือ s ลบ2แล้วก็ by เนาะตรงนี้ก็เป็นทวนเข็มก็เป็นลบ 15s จับเท่ากับ0ทีนี้เราก็จัดรูปสมการให้เรียบร้อย จะได้ว่าโมเมนต์ดัดของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ5ส่วน36 s ลบ6ยกกำลัง3บวกด้วย30แล้วก็แทนค่า s เท่ากับ12ลบ x ลงไป โมเมนต์ดัดของเราก็เลยเท่ากับลบ5ส่วน36 6ลบ x ยกกำลัง3บวกด้วย30เราก็ได้โมเมนต์ดัดของช่วง AC กับแรงเฉือนมาแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาพิจารณาช่วง CB ของเรากันบ้างนะ ก็คือช่วงตรงนี้นั่นเอง นี่ โดยเราจะตัดจากซ้ายไปขวานะ เขียนกำกับไว้ว่าจะตัดจากซ้ายไปขวา แสดงว่าต้องใช้ตัวแปร x แล้ว ทีนี้เราก็ลองมาวาดรูปกัน ตรงเนี้ยมันก็คือจุด A ตัดผ่านจุด C แต่ยังไม่ถึงจุด B นะ ติดไว้เป็นจุด O ซึ่งจุด O ตรงนี้ก็จะมีแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดแบบนี้ แล้วก็ที่จุด A ก็จะมี reaction เป็น AY แบบนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะให้ค้างคานเราเนี่ยยาว x ถูกไหม แบบนี้ โดยที่ x ของเราเนี่ยมันต้องเลยจุด C มาแล้ว เพราะว่าเราตัดตรงนี้ช่วงนี้ยังไงก็ต้องเลยจุด C มาแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุด B เพราะนั้นความยาวของ x เนี่ยมันต้องมากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 12 ทีนี้ช่วง AC ก็คือตรงนี้ ก็จะมีแรงกระจายกระทำซึ่งแรงกระจายเนี่ยก็กระทำเต็มช่วงถูกไหม มันก็จะสามารถเอา 15 กิโลนิวตันที่เราทำไว้เนี่ยมาใช้ได้เลย ระยะตรงนี้ก็จะเป็น 2 เมตร 4 เมตร รวมกันเป็น 6 เมตร แสดงว่าที่เหลือเนี่ยก็คือ x ลบ 6 ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละ ใช่ไหมเพราะว่ามันมีแรงกระจายกระทำเหมือนกัน แต่ว่ากระทำไม่เต็มช่วง ซึ่งถ้ากระทำเต็มช่วงเนี่ยตรงนี้คือ 6 เมตร จะได้แรงเป็น 5 กิโลนิวตันต่อเมตร แต่ว่าตรงนี้แค่ x ลบ 6 มันจะเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องสร้างสมการเส้นตรงออกมาเนาะ โดยเราจะสร้างกราฟมาแบบนี้ เราให้แกนตั้งเป็น w แกนนอนเนี่ยเป็น x แล้วเราจะให้จุดกำเนิดเนี่ยก็คือจุดที่กราฟพุ่งออกมาเนี่ยคือจุด C นะ จุด C ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันคือจุดที่กราฟฝั่งนี้พุ่งออกมา ก็พุ่งออกมาแบบนี้ ถ้าตรงเนี้ยคือ x เท่ากับ 6 แสดงว่าแรงของเราเนี่ยก็คือ 5 กิโลนิวตันต่อเมตรถูกไหม แต่ว่าที่เราต้องการเนี่ยไม่ใช่อันนี้นะ เรากระทำไม่เต็มช่วง ระยะก็คือ x ลบ 6 แต่ตรงเนี้ยจะเป็นเท่าไหร่ เราก็ฟอร์มสมการเลยจาก y เท่ากับ mx บวก c ก็แปลงให้อยู่ในรูป w เนาะ w เท่ากับ mx บวก c เหมือนกัน แทน 0 0 เข้าไป แทนจุด 0 0 เข้าไปนะ จะได้ว่า 0 เท่ากับ m คูณ 0 บวก c c ได้ 0 แสดงว่าสมการของเราก็คือ w เท่ากับ mx ทีนี้เราแทนจุดผ่านเข้าไปก็คือจุดนี้ จุดที่ x เป็น 6 w เป็น 5 ก็แทนจุด 6 5 ลงไป จะได้ว่า 5 เท่ากับ m คูณ 6 m ก็คือ slope ใช่ไหมก็เท่ากับ5ส่วน6นั่นเอง จากนั้นเนี่ยเราก็เอา slope เนี่ยไปแทนในสมการนี้ จะได้ว่า w เนี่ยเท่ากับ5ส่วน 6x เมื่อ x คือระยะใดๆ ก็คือโหลดที่ระยะใดๆเนี่ยมันจะเป็นไปตามสมการนี้ อย่างข้อนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมาดูของเรานะที่ช่วง CO เนี่ยมันมีระยะแค่ x ลบ6ใช่ไหม แสดงว่าแรงของเราที่เป็น w ตรงเนี้ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ w เท่ากับ5ส่วน6คูณกับ x ลบ6นั่นเอง แสดงว่าพอเรามาแปลงเป็น point load เนี่ย มันก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณฐาน ถ้าเราให้ด้านนี้เป็นฐานนะ ฐานก็คือ5ส่วน6 x ลบ6แล้วก็คูณสูงใช่ไหม ก็คือคูณ x ลบ6ไปอีกที เพราะฉะนั้น point load ของเราเนี่ยก็คือ5ส่วน12 x ลบ6ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเอง ทีนี้เราก็มาซิกมา fy เท่ากับ0ได้เลย จะมีอะไรบ้าง มี ay พุ่งขึ้น ลบด้วย 15 กิโลนิวตัน แล้วก็ลบด้วยแรง point load ที่เราแปลงมาแล้ว แบบนี้เนาะ x ลบ6กำลัง2แล้วก็ลบออกด้วยแรงเฉือนของเราเท่ากับ0 ay เท่ากับ15ลบ15ก็ตัดทิ้งไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแรงเฉือนของเราก็มีสมการเป็นลบ5ส่วน12 x ลบ6ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้ ทีนี้มาดูโมเมนต์ดัดกันบ้าง take moment รอบจุด O จับเท่ากับ0แล้วเราให้ทิศตามเข็มเป็นบวกย้ำว่าตามเข็มต้องเป็นบวกเหมือนเดิม ก็จะมี ay ทิศตามเข็ม คูณกับระยะ x ลบด้วย15กิโลนิวตันเนาะมันทวนเข็ม ระยะเท่าไหร่ล่ะ ระยะก็คือ อันนี้กับอันนี้บวกกันถูกไหม ก็คือ x ลบ6บวก4ก็ได้เป็น x ลบ2แล้วก็ลบออกด้วย5ส่วน12คูณกับ x ลบ6ยกกำลัง2อันนี้คือแรงเนาะ ต่อไประยะจากจุด O ก็คือช่วงนี้แค่ช่วงนี้ถูกไหม ถ้าเรามองตรงนี้เป็นฐาน แสดงว่า x ลบ6ของเราก็คือสูง ตรงเนี้ยมันก็จะห่างจากฐานออกมาเป็นสูงส่วน3หรือก็คือ x ลบ6ส่วน3นั่นเอง แสดงว่าระยะมันก็คือ x ลบ6ส่วน3จากนั้นก็ลบออกด้วยโมเมนต์ดัดสีส้มของเราเพราะทิศทวนเข็ม จะได้ว่าโมเมนต์ดัดของเราเนี่ยมีสมการเป็นลบ5ส่วน36 x ลบ6ทั้งหมดยกกำลัง3บวกด้วย30เราก็ได้ช่วงทุกอย่างครบแล้ว ต่อไปเราก็จะไปพลอตกราฟกัน ทีนี้เราจะมาพลอตกราฟกันนะ มาดูที่ช่วง AC ของเราก่อน แรงเฉือนเนี่ยมีสมการเป็น v เท่ากับ5ส่วน12คูณกับ6ลบ x ทั้งหมดยกกำลัง2เนาะ เราก็จะเอาจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเนี่ยไปแทน มันเริ่มต้นที่ x เท่ากับ0แล้วก็จบที่ x เท่ากับ6 x เท่ากับ0แรงเฉือนเราเป็น15กิโลนิวตัน และที่ x เท่ากับ6เนี่ยแรงเฉือนของเราเป็น0กิโลนิวตัน เราก็ไปจุดบนกราฟของเราก่อนตรงนี้นะ15กิโลนิวตัน และตรงนี้ก็คือ0ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมจุด2จุดนี้กัน โดยไปดูจากสมการของเรา สมการแรงเฉือนของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ ถ้าเรากระจายก้อนนี้ออกมาเนี่ย มันจะมี x กำลัง2อยู่ใช่ไหม แล้วหน้า x กำลัง2ของเราเนี่ยเป็นบวก มันก็จะเป็นพาราโบลาหงาย ทีนี้เราก็จะไปเชื่อมกราฟเป็นพาราโบลาหงาย แบบนี้เลย ซึ่งพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยเป็นบวก ต่อไปมาดูช่วง CB ของเรา ช่วง CB มีสมการเป็น v เท่ากับลบ5ส่วน12 คูณกับ x ลบ6ทั้งหมดยกกำลัง2เราก็จะเอาจุดเริ่มต้นกับจุดปลายไปแทนเหมือนเดิม เริ่มต้นที่ x เท่ากับ6จบที่ x เท่ากับ12 ที่ x เท่ากับ6แรงเฉือนของเราเนี่ยเป็น0กิโลนิวตัน และที่ x เท่ากับ12แรงเฉือนของเรามีค่าเท่ากับลบ15กิโลนิวตัน เราก็ไปจุดบนกราฟของเรา เริ่มที่ x เท่ากับ6เนาะก็คือแรงเฉือนเนี่ยเป็น0แล้วก็จบที่ x เท่ากับ12แรงเฉือนเป็นลบ15กิโลนิวตัน แล้วเราจะเชื่อมกราฟยังไงเราก็ไปดูสมการของเรา สมการของเราเนี่ยก้อนนี้ถ้ากระจายมาก็จะมี x กำลัง2ใช่ไหมซึ่งหน้า x เป็นบวกเนาะในวงเล็บนี้ พอไปเจอข้างนอกเนี่ยเป็นลบสัมประสิทธิ์หน้า x ก็เลยติดลบ ทำให้ได้ว่าอันนี้จะเป็นพาราโบลาคว่ำ แล้วก็ไปเชื่อมกราฟด้วยพาราโบลาคว่ำกันแบบนี้ พื้นที่ใต้กราฟเป็นลบ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูสมการโมเมนต์ดัดที่ช่วง AC กันนะ ก็คือ m เท่ากับลบ5ส่วน36คูณกับ6ลบ x ทั้งหมดยกกำลัง3บวก30เราก็จะเอาจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายไปแทน มาเริ่มต้นที่ x เท่ากับ0จบลงที่ x เท่ากับ6ค่าโมเมนต์ดัดของเราที่ x เท่ากับ0เนี่ยก็จะเท่ากับ0แล้วก็ที่ x เท่ากับ6โมเมนต์ดัดเราจะมีค่าเท่ากับ30หน่วยเป็นกิโลนิวตันคูณเมตรแล้วก็เอาจุดไปพลอต ก็คือที่ x เท่ากับ0โมเมนต์ดัดเป็น0ที่ x เท่ากับ6โมเมนต์ดัดเป็น30เนาะทีนี้เราก็จะมาเชื่อมจุด2จุดนี้กัน โดยเราจะไปดูสมการโมเมนต์ดัดของเราเนี่ยว่าเป็นยังไง จะเห็นว่า สมการโมเมนต์ดัดของเราเป็นกำลัง3เนาะซึ่งสมการกำลัง3เนี่ยมันก็จะเป็นโค้งๆยึกยือแบบนี้ ทีนี้มันก็ไม่ใช่กำลัง2เราจะทำแบบพาราโบลาไม่ได้ เราจะมาดูที่ความสัมพันธ์ของ slope กับเส้นโค้งเนาะ ก็คือตัวนี้ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องรู้ความสัมพันธ์นี้ด้วยก็คือจาก diff m เทียบ x เท่ากับ v ก็คือ diff โมเมนต์ดัดเนี่ยจะได้แรงเฉือน ตัวนี้เนี่ยก็คือ slope หมายความว่า slope ของกราฟโมเมนต์ดัดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับแรงเฉือน อย่างเช่นช่วงนี้ slope เนี่ยจะเป็นบวกเพราะว่าพื้นที่ใต้กราฟแรงเฉือนเนี่ยเป็นบวก แล้วก็เราจะมาดูค่า v อีก ค่า v ของเรา เส้นนี้เห็นไหมมันค่อยๆสั้นลงเรื่อยๆ หมายความว่าแรงเฉือนของเราเนี่ยค่อยๆลดลงเรื่อยๆ กราฟโมเมนต์ดัดเราก็จะเป็น slope บวก แต่ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ แบบนี้นะ slope เป็นบวก แล้วลดลงเรื่อยๆ ก็คือแบบนี้ เราก็จะเชื่อมจุดด้วยกราฟนี้ลงไป เป็นแบบนี้นะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาดูช่วง CB กัน ช่วง CB เนี่ยโมเมนต์ดัดเป็นลบ5ส่วน36คูณกับ x ลบ6ทั้งหมดยกกำลัง3บวก30เราก็จะเอาจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายไปแทน มันเริ่มต้นที่ x เท่ากับ6จบที่ x เท่ากับ12ที่ x เท่ากับ6โมเมนต์ดัดของเรามีค่าเท่ากับ30กิโลนิวตันเมตร และที่ x เท่ากับ12โมเมนต์ดัดของเรามีค่าเท่ากับ0กิโลนิวตันเมตร เราก็พลอตจุดของเราในกราฟ ที่ x เท่ากับ6โมเมนต์ดัดเป็น 30 ที่ x เท่ากับ 12โมเมนต์ดัดเป็น 0 แล้วเราจะเชื่อมกราฟของเรายังไง ก็เหมือนเดิมนะ ดูตรงนี้ พื้นที่ใต้กราฟเป็นลบใช่ไหมของแรงเฉือน แสดงว่า slope ของกราฟโมเมนต์ดัดเนี่ยก็จะติดลบด้วย มันก็จะมาเข้าข่าย 2 รูปนี้ ทีนี้เรามาดูที่กราฟแรงเฉือน จะเห็นว่าเส้นเนี่ย ที่ขีดเนี่ยมันค่อยๆยาวขึ้น ยาวขึ้น แสดงว่าค่าแรงเฉือนเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้น เราจะมองเป็นเพิ่มขึ้นทางลบ เราก็จะมาดู slope เป็นลบค่อยๆเพิ่มขึ้นก็คือรูปนี้ เราก็จะเอาเส้นนี้เนี่ยไปพลอตในที่เหลือเนาะ เป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เสร็จถูกไหม โจทย์ถามค่าโมเมนต์ดัดสูงสุด เราก็ดูเนี่ยโมเมนต์ดัดตรงไหนมันสูงสุด มันก็คือ ตรงนี้เนาะ เราก็ตอบได้เลยว่าค่าโมเมนต์ดัดสูงสุดของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 30 กิโลนิวตัน เมตรได้เลย เป็นคำตอบเนาะ